ยินดีต้อนรับสู่การผจญภัยของลูกหมาน้อยโมจิ ในหมู่บ้านเล็กๆแสนเงียบสงบแห่งนี้ มีลูกหมาน้อยชื่อว่าโมจิ โมจิเป็นลูกหมาน้อยขนปุยสีขาวที่น่ารักและซุกซน วันหนึ่ง โมจิตัดสินใจออกไปผจญภัยในป่าที่อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้าน เมื่อโมจิเข้าสู่ป่า เขาได้พบกับเพื่อนใหม่ที่น่าสนใจมากมาย ขณะที่เดินผ่านทุ่งดอกไม้ เขาได้พบกับกระต่ายน้อยชื่อลินลี่ โมจิกล่าวทักทายลินลี่ สวัสดีลินลี่ ฉันชื่อโมจิ ยินดีที่ได้รู้จัก ลินลี่ตอบรับ สวัสดีโมจิ ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกัน ฉันอยากไปผจญภัยกับเธอจัง ขณะที่เดินเล่นด้วยกัน โมจิและลินลี่ก็ได้ยินเสียงร้องของนกน้อยที่ดูเหมือนตกอยู่ในอันตราย พิกซี่ร้องช่วยด้วย ฉันติดอยู่ในหนามนี้ โมจิตอบไม่ต้องห่วง เราจะช่วยเธอเอง พิกซี่กล่าวขอบคุณมากนะ ฉันชื่อพิกซี่ ฉันจะร่วมการผจญภัยกับพวกเธอด้วย เมื่อเดินทางต่อไป พวกเขาเจอแม่น้ำที่ไหลเชี่ยวกราด โมจิพูด ฉันว่ายน้ำไม่เก่ง ทำยังไงดีล่ะ ลินลี่ตอบไม่ต้องห่วง เราจะหาทางช่วยกัน พิกซี่บินข้ามแม่น้ำไปหากิ่งไม้ใหญ่ ส่วนลินลี่ใช้กิ่งไม้นั้นทำสะพานให้โมจิเดินข้ามแม่น้ำได้อย่างปลอดภัย พวกเขาเดินทางต่อในป่าทึบที่มืด และเต็มไปด้วยเสียงแปลกๆ ลินลี่พูด ฉันจะใช้หูยาวของฉันฟังเสียง และนำทางพวกเรา สุดท้ายพวกเขาได้พบกับต้นไม้ใหญ่ที่งดงาม และแสงสว่างอบอุ่น โคโค่กระรอกน้อยออกมาต้อนรับ สวัสดี ฉันชื่อโคโค่ ยินดีต้อนรับสู่บ้านของฉัน โคโค่พาทั้งสามชมสถานที่ที่สวยงามต่างๆ ภายในป่า การผจญภัยนี้ทำให้พวกเขาเรียนรู้เรื่องความสามัคคีและการช่วยเหลือกัน โมจิกลับหมู่บ้านพร้อมกับเพื่อนใหม่และประสบการณ์ที่น่าจดจำ นี่คือการผจญภัยของลูกหมาน้อยโมจิที่ทุกคนจะจดจำตลอดไป